สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกันเช่นเคยกับก้องชาแนลนะครับ ก็วันนี้ก้องชาแนลมาพบปะพูดคุยกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ก็ มีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ มาพบปะพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ได้รับฟังนะครับรับชมกันนะครับผมนะ ก็ ยังไงก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ก้องชาแนลด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก้องชาแนลนะครับได้นำเรื่องราวของพระเครื่องนะครับ ที่ทรงคุณค่าในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ทรงคุณค่ามากนะครับ ก็ มานำเรื่องราวต่างๆนะครับ มา เผยแพร่นะครับ มาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องรายการนี้นะครับ ที่เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่ามากนะครับ ก็ เชิญรับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับฟังนะครับผมนะก็วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับพระสมเด็จ พระอุณาโลมทรงจิตรลดานะครับ ปี 2519 นะครับผมเป็นพระเครื่องที่สุดยอดแห่งมวลสารนะครับ และพิธีกรรมนะฮะโดยพระราชโปรกนะครับ สร้างของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับผม ก่อนอื่นเลยสมเด็จพระอุณาโลมคืออะไรครับ สมเด็จพระอุณาโลมเนี่ยสร้างมาจากมวลสารต่างๆ ที่ทรงคุณค่ามากนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับพระเครื่องรายการนี้เลยนะครับผมนะพระสมเด็จอุณาโลมนะฮะทรงจิตรลดาปี 2519 เนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงเห็นกระเบื้องมุงหลังคานะครับ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศนะครับ น่าจะทำประโยชน์ ได้บ้างนะครับ เนื่องจากเป็นของเก่า และพระสมเด็จพระสังฆราชเคยประทับอยู่วัดนี้ถึง 3 พระองค์นะครับผมนะหากนำไปทำพระผงคงดีไม่ใช่น้อย นี่คือคำกรัดนะครับคำกรัดของในรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่ท่านทรงเห็นกระเบื้องนะครับ เห็นกระเบื้องโบสถ์นะครับ ที่กองทิ้งไว้ ตรงอุโบสถนะครับ ก็เลย ทรงคิดว่าเอาไปสร้างพระเครื่องจะดีกว่าไหมนะครับ เพราะว่า ถึงเก็บไว้ถ้าทิ้งก็คงจะไม่มีประโยชน์นะครับ ท่านก็เลยคง คิดว่าคงจะ คิดให้ไปทำพระนี่แหละครับ ก็ หลังจากนั้นก็สภาการศึกษามหา มงกุฎราชวิทยาลัยก็ได้ คิดสร้างนะครับคิดสร้างพระผงขึ้นมานะครับ ก็ เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่ สภาการศึกษานะครับ ได้คิดสร้างนะครับ ก็เลยคิดสร้างเป็นพระผงสมเด็จนางพญาขึ้นมานะครับ โดยกำหนดแบบพิมพ์นะครับและขนาดพระทรงจิตรลดาทุกประการนะครับเพื่อสนองพระราชโปรกนั้นด้วยการนำนะครับ ผงพระราชทานและผงศักดิ์สิทธิ์199 ชนิด มาผสมกับกระเบื้องหลังคาพระอุโบสถดังกล่าวนะครับ จะได้นำความกราบบังคมทูล เชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษก ในวันที่ 5 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2519 จัดหาทุนก่อตั้งมูลนิธิเพื่อหาดอกผลมาบำรุงการศึกษาของคณะสงฆ์นะครับ ทั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากเมื่อปี 2516 ได้มีการนะครับก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์ณจังหวัดอยุธยา มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทุ่งนานะครับปราศจากต้นไม้น้ำท่วมทุกปี ทั้งยังมีปัญหาน้ำดื่มและขาดแคลนปัญหาการบิณฑบาตเนื่องจากวิทยาลัยอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ในการนี้นะครับ ก็ทางมูลนิธิจึงได้คิดสร้างนะครับพระสมเด็จนางพญาขึ้นจำนวนหนึ่งเพื่อหารายได้ มาช่วยในวัตถุประสงค์ดังกล่าว เพื่อสร้างเป็นพระผงรายได้จากศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชน ครั้งนี้นะครับ จะนำไปจัดตั้งเป็นทุนมูลนิธิเพื่อหาดอกผลมาบำรุงการศึกษาของคณะสงฆ์ตามโครงการดังนี้เลยนะครับ ก็สร้างอาคารเรียนนะครับสำหรับพระภิกษุและสามเณรนะครับ ส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุและสามเณรขยายโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ให้แพร่หลายทุกๆจังหวัดนะครับ ก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยพระธรรมทูตและหนังสือต่างๆ เป็นค่าภัตตาหารนะครับน่าคือเรื่องราวที่มีการจัดสร้างขึ้นมานะครับ พิธีการสร้างนะครับวัตถุมงคลหรือการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับ ที่ปัจจุบันหาดูยากมากนะครับ สักหน่อยนะที่จัดพิธีอย่างใหญ่โตนะครับ เต็มไปด้วยความเข้มขลังของพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกอย่างเช่นในพุทธาภิเษกนะครับ พระสมเด็จอุณาโลมทรงจิตรลดา พระเครื่องที่จัดสร้างขึ้นพร้อมพระสมเด็จนางพญาสกอันโด่งดังเลยนะครับในปี 2519 นะที่ว่าพิธีดังนั้นดีอย่างไรนะครับ ดีอย่างไร คือพระที่ในหลวงมีพระราชปรารภนะครับ ก็ให้นำกระเบื้องวัดบวรนะฮะวิหารมาสร้างพระนี่คือปฐมเหตุและเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธี และทรงพระสุหร่ายด้วยพระองค์เองนะครับ พระสมเด็จอุณาโลมได้ถอดแบบมาจากพระสมเด็จจิตรลดา เมื่อสร้างเสร็จเป็นองค์แล้วนะครับ ได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกขึ้นอีก 7 วันนะครับ ณ พระอุโบสถคณะรังสี วัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2519 นะครับ รายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปรกปลุกเสกและเจริญพระพุทธมนต์พระสมเด็จพระอุณาโลม ทรงจิตรลดา นางพญาสกอปี 2519 นะครับ วันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2519 เวลา 17 นาฬิกา พระเกจิอาจารย์ที่นั่งปรกปลุกเสกนะครับ 1พระสมเด็จญาณสังวรวัดบวรนะครับผมนะ ก็ 2ก็วัด พระสังวรวิมลเถระหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับ ก็จะมีหลวงปู่สิม พุทธาจาโรนะครับ วัดถ้ำปล่องเชียงใหม่นะครับ มีหลวงพ่อเมตตาหลวงวัดเทพพิทักษ์นะครับ นครราชสีมา มีพระเทพวราลังการนะครับ หลวงปู่ศรีจันทร์นะครับ วัดศรีสุทาวาสจังหวัดเลยนะครับผมนะ ก็ พระสุทธิสารโสพลวัดศรีโสพลแท่นจังหวัดเลย หลวงพ่ออ่อนนะครับ หลวงปู่อ่อนนะครับ ยานสิริ วัดป่านิโคธารามจังหวัดอุดรนะครับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับ เจริญพระพุทธมนต์10 รูปนะครับ ก็จะมีนะครับสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ วัดสังฆเวช นะครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ วัดสามพระยา แล้วก็ พระพุทธิวงศามุนีนะครับ วัดเบญจมะนะครับ มีพระพรหมคุณ นะคุณากรวัดสะเกตนะครับ แล้วก็มีพระธรรมวราลังการนะครับวัดบุผาราม พระธรรมวิสุณาจารย์นะครับ วัดพิชัยญาติการาม พระธรรมธีรราชนะฮะมหามุนีวัดปากน้ำแล้วก็ พระราชสามุนีวัดเขมานะครับ พระปริยัติเมธี วัดมงกุฎกษัตริย์นะครับ พระอุดมศิลธรรมวัดบุญณสิริมตารามนะครับแล้วก็2วันอังคารนะครับ วันที่2วันอังคารก็วันที่ 6 กรกฎาคมปี 2519 เนี่ยก็จะมีพระเกจิอาจารย์ที่ คณาจารย์ที่นั่งปรก ปลุกเสกนะครับผม ก็จะมีพระสังฆราชวิมลเถระหลวงปู่โต๊ะ นะครับ มาวันที่2นะครับหลวงปู่โต๊ะแล้วก็หลวงปู่อ่อนนะฮะหลวงปู่อ่อนยานสิรินะครับ พระอาจารย์วัน อุตตโมนะครับ สกลนครเนาะหลวงพ่ออ่อนศรีนะครับหนองคายหลวงพ่อมาวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเปลืองนะครับ พัทลุง พระโพสังวรเถระนะหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับ ก็ท่านก็มานะครับ หลวงพ่อทูล วันที่3วันที่7นะครับ ก็ วันที่7วันพุธนะครับ ก็มีพระเกจิ คณาจารย์ที่นั่งปลุกเสก ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะมา3วันนะครับ มา3วันเลยติด แล้วก็มีพระอาจารย์วัน สกลนครนะครับ หลวงพ่อเปลืองนะครับ พัทลุงหลวง พ่ออ่อนศรีนะครับหนองคาย หลวงพ่ออ่อน กาฬสินธุ์ หลวงปู่ศรีนะครับร้อยเอ็ด หลวงพ่อชาชัยภูมิ หลวงพ่อชมนะครับ อุดรธานี หลวงพ่อบุญมานะครับ วัดอุดมคงคารีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อมาร้อยเอ็ดนะครับ มาวันที่8นะครับ วันที่8ก็จะมีพระเกจิที่นั่งปกปลุกเสก ก็จะมีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเปลือง พัทลุงนะครับ หลวงปู่ศรีร้อยเอ็ดนะครับ หลวงปู่บุญมานะครับ พระอาจารย์สามวัดป่าไตรเวทนะครับ จังหวัดสุรินทร์หลวงพ่อจ้อย สุราษฎร์ธานีนะครับ หลวงพ่อบุญรักษ์ วัดคง คาวดีนะครับ นครศรีธรรมราช หลวงพ่อเหรียญนะครับ หนองคาย พระอาจารย์บัวพานะครับ หนองคายนะครับ มาในวันที่9นะครับกรกฎาคมปี 2519 ก็จะมีพระคณาจารย์ที่นั่งปลุกเสก ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะเช่นเคยนะครับ ก็มีหลวงพ่อเปลืองนะครับ หลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันนะครับ นครราชสีมา หลวงพ่อโชติอุบลราชธานี หลวงพ่อพั่วนะครับ อุบล แล้วก็มีหลวงพ่อสมชาย วัดเขาสกิม จันทบุรี หลวงพ่อจันทร์อายุ 102 ปีนะครับ จังหวัดชลบุรี นะครับ มาวันที่ 10 กรกฎานะครับ ก็จะมีพระเกจิคณาจารย์ที่นั่งปลุกเสก ก็จะมีพระยาสังวรนะครับ วัดบวรนะครับผมนะ แล้วก็พระยาสังวรวิมลเถระหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีสมุทรสงคราม หลวงพ่อเทรวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี หลวงพ่อเก็บ วัดดอนเจดีย์สุพรรณบุรี หลวงพ่อสนิท วัดสินขันธารามอ่างทองนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อชวนนะครับฉะเชิงเทรามาวันที่ 11 กรกฎานะครับ วันที่ 11 กรกฎาคมก็จะมีคณาจารย์ปลุกเสก นะครับตอนกลางวันก็จะมีตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 16 นะครับก็จะมีหลวงปู่ทูบ นะครับหลวงปู่ทูบวัดแขกกรุงเทพนะครับนั่งปรกบริกรรม ภาวนาเดี่ยว 4 ชั่วโมงเต็มนะครับ รอบค่ำก็จะมีพระยาสังวรนะครับวัดบวรแล้วก็ พระสังวรวิมลเถระหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีหลวงพ่อชวนนะครับฉะเชิงเทราพระอาจารย์ผ่อง วัดสามปลื้ม นะครับหลวงพ่อเสงธนบุรีหลวงพ่อชากทมพระครูสงัด พระเชตุพนนะครับ ก็อยากได้พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะแต่ปัจจัยน้อยก็ต้องรุ่นนี้เลยนะครับพิธี เสก นะครับ7 วัน 7 คืนนะครับหลวงปู่โต๊ะมาทุกวันเสกเต็มที่ทุกวันนะครับ เห็นว่าท่านเมตตานั่งปรกให้วันละประมาณ4 ชั่วโมงนะครับ ดังว่านั่ง ท่านนั่งรวดเดียวนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดในวัตถุมงคลในรายการนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ หาก ท่านผู้ชมนะครับได้รับฟังรับ ชมก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่ามากนะครับเพราะว่าวัตถุมงคล ในรายการนี้นะครับจะเป็น หลักๆเลยนะครับจะเป็นกระเบื้อง หลังคาโบสถ์ของวัดบวรนิเวศนะครับ นี่ฮะเป็นกระเบื้องโบสถ์นะครับที่มาจัดสร้างแล้วยังเป็น พิธีที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ถือว่า อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับว่าพระเครื่องรุ่นนี้นะครับน่าสะสมน่าบูชานะครับ ก็ถือว่ามีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับนะก็ถือว่า เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับก็ หากชอบในเรื่องราวต่างๆก็สามารถนะครับสนับสนุนนะฮะกด ไลค์กดติดตามช่องก้องชาแนลนะครับก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ถือว่า มาแนะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับรุ่นไหนที่น่าเก็บก็ถือว่า ก้องชาแนลก็จะมาเผยแผ่เรื่องราวต่างๆนี่คืออีกหนึ่งวัตถุ มงคลที่ทรงคุณค่านะครับ มีไว้บูชาไว้เสริมบารมีก็ ก้องชาแนลก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆต้องขอขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณกดอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้องชาแนลด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม